สวัสดีครับผมก็ต่อจากคลิปที่แล้วเป็นหนุมานคลองเมือง วันนี้มาเลยฮะ หนุมานจำศีลนะครับ นี่เป็นรุ่นแรกเลย เห็นดูว่าแปลกตาดีหยิบเลยทีนี้ นี่ฮะลองดูกันเลย อ่า ดูเหมือนหุ่นยนต์ไหมครับ ลักษณะเหมือนหุ่นยนต์ แต่เขาบอกว่าเป็นชื่อแต่ชื่อรุ่นคือหนุมานจำศีลนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> เข้ามาดูลึกๆอ่า อ่า สวยดีนะครับ นี่ตรงตรงโค้ดด้านใต้เนี่ยผมชอบเหมือนกัน ไม่รู้ว่าโค้ดหรืออะไรนะครับ แต่ดูเป็นเขาเรียกอะไรนะ ดูเป็นฟอนต์ที่สวยแล้วก็มียันมี เนี่ยครับ ชื่อ พระครูนี่ก็อ่านไม่ออกนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต อ่านไม่ออกอะตาเปล่าก็อ่านไม่ออกไม่เป็นไร อืม หนุมานจำศีลนะครับ วพย ปีห้าเก้านะครับ นี่ก็น่าจะเป็นโค้ดตอก แล้วก็อักขระยันนะครับ นี่แหละฮะหลักๆประมาณนี้หนุมานตนนี้นะ เดี๋ยวก็จะมีหนุมานอีกตนหนึ่งเดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ